สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เด้อจ้ะ ออกไปเที่ยวมาแล้วก็ได้แตงโมมาลูกนึงนี่ มีของดีมาฝาก แตงโมนอร์เวย์ รู้ไหมพี่น้องลองทายดูจ้ะ มีใครรู้ไหมจ้ะ ให้ทายดูเนาะ ว่าแตงโมลูกนี่หนักกี่โล แล้วประมาณกี่บาท เงินครอนเนาะ บอกก่อนก็ได้เนาะ ทายที่ ติ๊กตัก ติ๊กตัก เท่าไหร่เอ่ย ให้พี่น้องทายก่อนเนาะ เท่าไหร่เอ่ย เอา ติ๊กตัก ติ๊กตัก คิดได้ทายมา หนักมาก ย่าดาวปวดเอวจะอุ้มไม่ไหววะน่ะ เห็นไหมจ๊ะ อาจจะบอกเด้อจ้ะ เฉลยเนาะ ลูกนี่เป็นเงินครอน อะไร 250 กว่าครอนจ้ะ คักไหม แต่ราคามันที่ว่าย่าดู ไอ้ติดป้ายไว้ ย่าดาวดูแล้ว แต่ว่าลืม แต่มันอยู่ในคลิปแหละ เดี๋ยวเปิดดูในคลิปเอาเนาะจ้ะ ว่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยดู มาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยดูในคลิปเอาเนาะจ้ะ ค่อยๆ จำเอาเด้อ มาช่วยย่าดาวปาดกันดังกี้นี่ ปาดได้ไหม ปวดเอวก็นี่ไม่มีแรงเลย ปาดยังไงพี่น้อง ย่าดาวปวดเอวมันไม่มีแรงกำลังนะจ๊ะ ใช้คุณปู่เขาก็ซื้อให้แล้ว เกรงใจเขา ลูกก็ไม่วาง ปวดเอวแล้วปวดเอวหมอนรองสันหลังกระดูกเนาะจ้ะ มันก็ผ่ายาก มันไม่มีแรงบีบกด ย่าดาวจะผ่าได้ไหมพี่น้อง อึบ อึบ ผ่าไม่ตรงทีนี้ <laughs> เบี้ยว โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย ทายสิจะแดงไหมคะ <laughs> พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูอีกสักหน่อย พี่น้องทายด้วยจ้ะ ทายว่ามันจะแดงไหมอะ ผ่าไม่สุดก็ผ่าได้แต่ก็ไม่ตรง <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวย่าดาวผ่าแตงโม คือยังเป็นคนไม่หลายใจนะ รักก็รักทีละคน มีผัวก็มีทีละคน แต่ผ่าแตงโมพี่น้องดู นี่ หนึ่ง สอง วู้ แดงอยู่จ้ะ ไม่ค่อยอยากยกเลยพี่น้อง อ๋อ ไอ้กล้องมาส่องดูดีกว่านะจ๊ะเนาะ โอ้ จะตก จะตกจ้ะ โอ้ย หล่นแล้ว ให้กล้องส่องดูดีกว่าจ้ะ พี่น้อง แดงดีไหมจ้ะ นี่ ผ่าแตงโมก็ไม่เท่ากันนี่จ้ะ ผ่าแช่เย็นๆ กินไว้จ้ะพี่น้อง ไว้กินจ้ะ มา ต่อ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วยย่าดาวปาดแตงโมกินเด้อ วิธีปาดแตงโมสมัยใหม่ อยากกินเปลือกแตงโมตำส้มก็หยิบไว้กินได้แหละค่ะ มาช่วยกันจ้ะ โอ้โห เปลือกนะ แข็งแข็ง พี่น้อง นี่จ้ะ เปลือกไว้กิน เอาไว้กิน โอ้ เปลือกหนาอยู่ แต่พอมันหนักเนาะ เปลือกมันหนาอยู่จ้ะ เลือกไม่ถูก มีแต่เขาผ่าแล้วก็ไม่อยากได้ อยากได้อันมาผ่าเองนะ พี่น้องเห็นไหมจ๊ะพี่น้อง นี่เอาไว้ขูดตำส้มกิน เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูอีกเนาะ ไอ้คนไอ้ปวด เอวมันก็เป็นงี้พี่น้องเอ้ย ดูอีกต่างหาก เปลือกมันหนาโพดเนี่ยนะแข็งแข็งประเทศอะไรเฮ้ยแตงโมนี่มันแข็งแท้เปลือกอย่างแข็งเลยจ้ะ แพงยังกินยากอีกเนาะ แต่ก็จะเปรียบเทียบกับเมืองไทยเองก็ไม่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะของบ้านเขา เราก็ต้องกินตามราคากันไหนกันราคานั่นแหละ นี่เอาไว้ตำส้มแตงกินจ้ะ นี่เอาไว้ตำส้มกิน นี่ก็ปาดนะจ๊ะเนาะ นี่ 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 ซ่อน หาของใส่เนาะจ้ะแป๊บนึง นี่จ้ะของใส่พี่น้อง ปุ๊บปิดนี่ไว้ อ้าวพริก เฮ้ยลื่นจ้ะ โอ้ปุ๊บ พี่น้องเอ้ยเละเลย ไหลลื่นเลย ไม่เซียนไม่เซียนไม่เซียนไปเรียนมาใหม่ ไม่เซียนไม่เซียนต้องเรียนมาใหม่ ไปใส่จานแบบนี้เดี๋ยวคุณปู่เห็นกระบวนอีก เจ้าละจ้ามาเด้อ แตงโมอร่อยจ้ะ จ้าแตงโม แตงโมนอร์เวย์อย่างแพงเลยชีวิตเมียฝรั่งต่างประเทศต่างแดนนะจ๊ะ ถูกหรือแพงก็ต้องกินมันอยากกิน หัวตะโมงจอดับไม่รู้ พี่น้องเอ้ย มันรู้จักมั้ย คักไหมจ๊ะ ไม่แน่นะอากาศดีๆคืนนี้อาจจะแสงเหนือขึ้นอีกจ้ะ อร่อย
มาม่าครับมาม่าเลิกงานแล้วยังครับ แต่มาครับมาม่ามารับได้ไหมอะ ได้ ขี้เกียจเดิน เดี๋ยวขี้เกียจเดิน เอามาก่อนกลับไปรับมาเลย เจอกันที่ นี่เหรอ พ่ออยากดูเล่นไหม
อยากกินต้องได้กินเนาะจ้ะ อยากกินอะไรก็ซื้อเอง ชีวิตต่างแดน
พ่ออยากลองในพวกนี้เหรอ
หวานฉ่ำเลยพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ
ที่พวกเสือมันยาวก็มันร้อนแหละ
คิดถึงบ้านเองตอนสมัยเป็นเด็กน้อยน่ะ ไปไร่ไปนาซื้อเขา แล้วก็สะพายไปนาเจ้าของ ไปนานี่แหละ พอกลางวันก็ไปหาซื้อแตงที่ใครเขาปลูกแตงโมขายเลาะนาเจ้าของน่ะ ไปซื้อเขาก็สะพายมา มาก็มาทุบ ทุบก็แจกกันกิน แล้วก็กระดูกมันก็ตำส้มกินกับข้าว โอ้ย พี่น้องเอ้ย แก้ร้อน ตอนนี้เด็กน้อยพาพ่อเซนโดไปนา เราไปซื้อมาทำให้กิน พอกินอันหมดแล้ว เราก็ไปขูดกระดูกมากิน ลูกถาม แม่ แม่ไม่ได้กิน ผมสงสารแม่ แม่ ผมกินหมดจากแม่นี่ <laughs> บอกไม่ใช่ลูก แม่หิว แม่ก็ขูดเอากระดูกมาตำส้ม น่าสงสาร ก็คิดสงสารพ่อแม่ว่าพ่อแม่ไม่ได้กินแล้วมาขูดเอาเด่นเกาะที่ว่าเป็นกระดองมันน่ะ มากิน ที่ไหนได้พ่อแม่อยากกิน เป็นลูกคนเดียวแต่ว่าเขาก็คิดห่วงพ่อแม่ว่าเจ้าของที่มาจากพ่อแม่ <laughs> ไหนได้พ่อแม่ชอบกินส้มตำ เหนื่อยๆ งานมันก็อยากเนาะจ้ะเนาะ แดดร้อนๆ หมดหลายแล้วพี่น้อง พอก่อนจ้ะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ มันจะเป็นเบาหวาน กินมากหลายไม่ดีเนาะ คิดถึงเมืองไทยเออเนาะ เนาะ ไปกินกันจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เด้อจ้ะ อยากกินหมดหลายแล้ว กินมากหลายไม่ดี เบาหวาน ก็กินพอหายอยากแล้วก็หายเหนื่อย เมารถดา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปอะไรก็เข้าไปดูได้จ้ะ หรือใครชอบคลิปเก็บเห็ด ตกปูตกปลาก็เข้ามาดูย้อนหลัง เลือกดูย้อนหลังได้ แต่ถ้าใครชอบดูคลิปเก็บเห็ดโดยเฉพาะเลยนะ ก็เขียนเสิร์ชคำหาคำว่า ย่าดาวเก็บเห็ด มันก็จะขึ้นแต่คลิปเก็บเห็ดย่าดาวเพียบให้เลือกดูได้เลยจ้ะ โอเคแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า
Nej, det kommer en till pappa.
จะให้ดูบรรยากาศตอนนี้ สวยไหมจ้าสวยนะ สวยสวย ถนนลื่นเด้อพี่น้องเพราะว่าแดดออกแล้วหิมะเริ่มละลายถนนก็จะลื่นจ้ะ